ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ วันนี้ยายมาดามก็จะมาดูบ้าน กาแฟโกโก้
ป้าป้าอยากจะนั่นจังเลยป้าอยากจะทำหลังคาให้มัน
นั่นคืออะไรวะ เขาหามอีหยังเนาะ โอ
ต้อนรับ้ลูกค้า นายกบอกว่าจะให้นักท่องเที่ยวมาแล้วทุกวันนี้ยังไม่มีปัญญาหายเลย
อืม
นายกเอ้ย เจ้าจะเอาโลกมาใส่เหรอนายกเอ้ย ขอบคุณค่ะ
อ่าร้านกาแฟกกอกเพิ่นจัดร้าน อ่าเขาเรียกอีหยังเฮือนี่
ไหน
เขาเรียกว่า คลาสสิก
วอลเปเปอร์
อีหยังก็คลาสสิกบ่
อ๋อ
ถามยายยายก็ไม่รู้เลยเขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่าสไตล์วินเทจ
สไตล์ยุโรปหรือสไตล์ลาว
สไตล์ลาวสไตล์ลาว
ฮะ
สไตล์ลาว
สไตล์บอ สไตล์บอ
พูดพูดเสียงดังๆหน่อยสิ
สไตล์พะหลือ
เอาเร็ว
สไตล์บลือ
พะหลือ
ๆสไตล์อันบ้านเจ้านี่กาแฟนี่เขาทำทรงอะไร
ทรงโมเดล
ทรงโมดม
โมเดลโมเดล
โอ้โหนี่อันนี้อันนี้ตะกร้อ
หลังคาเนี่ยเป็นโมเดิร์น
ดูนี่
แต่ว่าด้านในนี่
ไฟเพิ่นนี่นะนี่ คักแค่นี่ เบิ่งแน่
ด้านในนี่มันเป็นแบบว่าแล้วแต่เราจะออกแบบเนาะ
ข้างนอกนะคะนี่ค่ะ
อันนั้นเป็นวอลเปเปอร์นะครับ
อืมค่ะ ทำใหม่นะคะทำทำใหม่แล้วคนก็จะเป็นคนใหม่ๆที่จะมาขายค่ะ ค่ะ
คนเก่าก็จะไม่ขายแล้วนะ
คนเก่าเขาก็จะไม่ขายแล้วค่ะ
ไปแล้ว
คนเก่าเขาจะหาคนใหม่มาขายพาหน้า อืม
คนไม่อยู่ใส่
คนใหม่ก็ยืนอยู่เลาะๆเละๆแถวนี้แหละมาแหกปากแต่ละวัน แล้วก็เข้าบ้านไป
เจ๊งกิจการ
นั่งเอาบ่
ยังบ่ทันได้ขายกะสิเจ๊งแล้ว
บ่ได้เซ็งเลยคนคนใหม่มาเพิ่ม
ว้า
เจ้าของก็นั่งอยู่เลยเนาะ
เนี่ยนะซื่อๆเนาะวันนี้ละ
อืมอันนี้คืออะไรเขาใครเคยรู้บ้างไหม
เปียก เปียก
นี่นี่ หัวเผือกนะคะไม่ใช่หัวไม่ให้ ไม่ใช่หัวเจลบีเด้อ
แก้ว
อืม โอ้โหอันนั้นคนงานเจ้าบอก คนงานเจ้านี่คนไทยหรือคืออาบังวะ มองไปมองมาคืออาบังเนาะ หนวดเข้าเยอะแยะจังเลยอาบัง
บางแดดบางลมนี่แหละ
อันนั้นอันนั้นเฮ็ดไว้ให้แม่อยู่บ่
<laughs> ต่อครัวต่อครัว
ต่อครัวออกไป
แมนสมัยปัจจุบันมีหมองแกงหมอง
อืม แล้วก็ เอาเตาแก๊สมาอยู่หั่นเลยเนาะ
แมนค่ะ
เออใช่ไหม คนงานนี่บ่ต้องบ่ต้องจ้างรถเนาะ
จ้างได้
เฮ็ดเอาเองแล้วพี่ลึกกึกกือย่านตะเบิดเงินค่ะ เอ้ยพี่ลึกพี่ลึก เอ้ยดูคนงานนะคะ
ประหยัดบ่มีเงินจ้างเลย
คนงานนะคะดูสิคะคนงาน คนงาน คุณกี้นี่สิหาภรรยาแบบผู้อื่นบ่ได้เด้อเจ้านะอันนี้นะของ จริงแล้ว
นี่ดูได้เลยอยู่นี่ก็ได้
แม่นล่ะ
ป้าบ่ได้อยากได้พะนะ
ไปได้ก็ได้
บ่ได้อยากได้เพิ่ม
เออ
บ่เอาบ่ บ่อยากได้บ่ว่าคือเถอะเนาะ
อนุญาตกินแกงเห็ดก่อนนะ
นี่ค่ะ งาม งามเด้อ
นี่จะเป็นสีขาวฝั่งนี้นี่
สีขาวบริสุทธิ์ แล้วก็เข้ามาข้างในค่ะ ข้างในก็ข้ามเข้ามานี่ค่ะ อันนี้ก็
ได้สถานแน่นวิดีโอ
นี่ เครื่อง เครื่องทำ เครื่องทำเงินค่ะนี่ค่ะ เครื่องทำมาหารับประทานค่ะนี่ค่ะ นี่ นี่ เครื่องทำมาหารับประทานของเขานะ นี่ ใครอยากอะไรก็สั่งมา นี่ โอ้โห สุดยอดอลังการงานสร้างเมืองสุรินทร์ก็บ่ปานเด้อ
กาแฟสดก็
แล้วก็มา มาตรง
กาแฟสดก็มีเครื่อง
กาแฟสดก็มี กาแฟไฟก็ไม่ม
อันนี้จะเป็นีลาบเป็นลาบเป็ดลาบไก่ ลาบหมูก้อยอยู่นี่นะ
ฮะ
ที่นี่เป็นร้านลาบเด้อ
อะไรน่ะร้านลาบ
แกงอะไร
แดงเห็ด
เห็ดอะไร
เห็ดไม่รู้ใครเอามาให้ใจดีใจดี
เจ้าจะเจ้าจะมากินบ่ชมชมนะ
ฮะ ครับมั้ย
ย่องกินเถอะเนาะ
เธอบ่ได้ตอนจังหน่อยอ่ะ
ไม่
อืม
กะจะบอกให้คุณนิวกินเลยติ
อืมมันบอกมาเห็นงกคนใดอ่ะ
แม่นเหรอ
ท่านว่าผัวได้กินกันอิ่มแล้ว
หืม
อืมผัวได้กิน
มึงนู้มันทำงานจนหน้าดำมันเครียดเว้ย
ให้ผัวกินอ่ะ ให้ผัวได้กินก็ดีแล้วเพิ่นว่า เมียเอาไปกินมาแล้วสิ้นหนังค่อยก็ได้
มันเป็นแผ่นเป็นตารางเมตรค่ะ
เมียเอาไปกินเบิดละซีนหนังเดี๋ยวเบิ่งอ้วนบ่เชิงนี่
ใส่งานใส่งาน
เขาห้องว่าอ้ว
ขอบคุณแม่รองเด้อแหงเห็ดเด้อ
นเขาห้องว่าอ้วบอย่าไปว่าว่าอ้ว
ขอบคุณแม่รองนะครับเอามาส่ง
น
เขาอวบเขา
ตรงนี้
เขาเรียกว่าสมบูรณ์
มีเนื้อมีหนัง
อวบซื่อๆกินข้าวหลายโบด
เขามีเนื้อมีหนังไม่ใช่อันนั้น
มา ไปว่าอ้วนเนี่ยนี่ แต๊บได้ป่ะสิแม่
มา อ่าแมน
แต๊บได้ป่ะอ้วน
เขาเขาคนมีเนื้อมีหนังไว้หุ่นดีวะ
ว่าอ้วนนี่เขาว่าพูดจาไม่ไม่เพราะ
อ่า พูดตะพูดจาไม่สุภาพเด้อ
ว่าเข้าหูไป
พูดจาไม่สุภาพ
ห้ามว่าอ้วนเขาไม่ให้ว่าอ้วนเขาคนมีหุ่น
แล้วสุดท้าย
เนื้อหนังดีเป่งปึงเป่งปัง
จับตรงใดก็เปี้ยเปี้ยเปี้ยไป
<laughs> จับจจับตรงไหนก็เปรี้ยวๆสั้น
ตรงใดก็เปี้ยแล้วอ่ะ
โอ้ร้านกาแฟเพื่อนทำร้านใหม่เด้อ นี่ค่ะ สวยไหมคะพี่น้องโอ้ยนี่ค่ะ
เสียงมาเรียวเนาะ
อืม
เปี้ยเปี้ยโลดนะ
อืม ที่นั่งก็อลังการขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะเนี่ย
ไปทั้งเพื่อนอยู่ไหนแม่
ฮะ
อากาศติดแล้วเมื่อวานอะไร
เออแต่ถ้าว่านั่งไปนั่งมาอย่าเอามือลูบโต๊ะได้มันดำว่ะ
วาย
อืม
ไอ้อ๋อน้ำเลยยวน
ขอขอบคุณเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้าไปดู
เจ็ดแก้วเด้อ เออเลยอยู่ห้าแก้วโอเคครับ
คลิปย้อนหลังยายหน่อยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย